สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผม วันนี้อากาศร้อนๆครับที่พัทยาหมู่บ้านชาวเขาครับผม บรรยากาศอบอ้าว ก็เลย ปล่อยให้ลูกสาวนะครับเล่นครับ เล่นน้ำที่แบบคล้ายๆกับ เป็นดินโคลนอะไรนะครับ ให้เขาเล่น เขาจะได้แบบสบายเนื้อสบายตัวครับผมจะได้ผ่อนคลาย เพราะว่าเจ้าตัวเล็กในท้องก็จะได้ผ่อนคลายไปในตัวด้วยนะครับผม ตอนนี้น้องใหม่ก็เกือบจะได้1 ปีเต็มแล้วนะครับผมในการ ท้องที่2นะครับผม1 ปีวันที่ 12 มิถุนายนนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากแม่แม่ FC ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ อีกสักครั้งนะครับผมลุ้นกันออกลุ้นกันต่อไปครับผมบางครั้งบางคราว ก็ ต้องสู้ต้อง เดินหน้าต่อไปครับผม สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็เป็น ถือว่ายังไม่ถึง เวลาของเรา นะครับ อันนี้ก็เริ่มต้นใหม่นับศูนย์ใหม่ครับผมชีวิตไม่มีอะไรที่จะ ได้มาง่าย ๆนะครับ ผมตอนนี้น้องใหม่ก็ได้1 ปีแล้วครับ ผมจะได้1 ปีแล้วดูท้องนะครับแม่แม่ FC ครับผม ดูท้องของลูกสาวนะครับโตมากนะครับ ผม ตอนนี้ได้ปีเดียวเองนะครับ วันที่ 12 มิถุนาครับผม1 ปีเต็ม แล้วก็นับไปอีก 9 เดือนก็ถึงกำหนดคลอดเดือนมีนา 2566 รอลุ้นรอเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่บ้างนะครับผม ขอให้ได้กับเขาบ้าง เพราะว่า ผ่านอะไรหนักๆ ผ่านอะไรที่ยากๆมาเยอะแล้ว นะครับผมก็ ทุกอย่างก็ ผ่านอะไรที่เหนื่อยที่ท้อที่ล้ามาหมดแล้วครับผม ทุกวันนี้ก็ สู้ต่อไปให้ได้ครับผม นี่ครับคือความสุขของน้องใหม่ครับผมที่ได้เล่น นั่น <laughs> ได้เล่น ได้เล่นได้กินด้วยนะครับผมดูครับกินด้วยเล่นด้วยนะครับผม ดูท้องนะครับเงามากแล้วนะครับ ท้อง ก็ขอบคุณแม่ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เอ็นดูน้องใหม่ มาโดยตลอดนะครับ ในยามที่น้องใหม่ลำบากเหนื่อย ก็มีแม่แม่ FC คอยช่วยเหลือมาโดยตลอดนะครับ ในยามที่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มีแม่แม่ FC คอยประคับประคองมาในยามขายผลไม้ หรือแม้กระทั่งน้องใหม่ ทำกิจกรรมอะไรนะครับผมเมื่อก่อนก็ อาจจะยื่นมือไปช่วยช้างหลายๆช่องได้บ้าง แต่ตอนนี้ก็ลำพังตัวเองก็ จะเอาไม่รอดเหมือนกันนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำกิจกรรมแบบนั้น มานานพอสมควรแล้วครับผมเพราะว่าเราเองก็ ไม่มีกำลังที่จะช่วยเหลือใครได้นะครับผมเพราะว่า เราหมดกำลังแล้วครับผมเป็นสะพานบุญก็ สะพานเราไม่ได้แข็งแรงครับผมสะพานเราก็ผุก็พังไปตามกาลเวลา เราไม่ได้มี background ที่พอที่จะ ช่วยเหลือใครได้ครับผมก็ตอนนี้ก็กิจกรรมเหล่านั้นก็ไม่ค่อยได้เห็น น้องใหม่ได้ทำแบบนั้น นานแล้วนะครับผมเพราะว่า สะพานบุญก็สะพานหักหมดแล้วครับผม ก็เหลือแต่อย่างนี้นะครับผมช่วยเหลือตัวเองก็ยังจะไม่ไหวแล้ว ก็กราบขอบพระคุณแม่แม่ FC ที่คอยเป็นกำลังใจนะครับ คอยช่วยเหลือคอย take care ดูแลน้องใหม่แฟมิลี่มาโดยตลอดนะครับ ขอให้แม่แม่ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับผม อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองทำอะไรก็ขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวไปดูน้องใหม่เล่นแบบ เต็มที่ไปเลยครับผม